มาได้กินข้าวเว่าพื้นมาเด้อ
กินข้าว กินข้าวว่าเพิ่น
เขาก็อัดจังซี่ล่ะลงเนี่ยเจ้าของก็เลยสิอัดลองเบิ่งพี่น้องว่าสิอัดลงหาเงินทาง YouTube เด้อเห็นไหมนะมันสิมีคนเบิ่งบ่
เห็นตั้งแต่ข้าวไอ้อย่างที่กินแล้วกินเนาะไอ้ แต่เรากินคนอีสานน่ะแหมเห็นเราเห็นนั่นเห็นนี่กินเนาะ
พุ่นน่ะแจ่วปลาร้าฝีมือยายพงเด้อนี่
ยายนั่นน่ะ
บ่บ่
ยายนั่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นยายนี่ ไอ้บ่าวเฒ่าน่ะแหม
เมนู ผัก
บ่าวเฒ่า
ผู้ใดก็
บ่าวเฒ่าที่เรา
อันนี้ป่นหยังก็แม่พง
ป่นเขียดอีโม
คนตกคนเออคนเขียดเหรอ
โอ้ป่นเขียดอีโมฉันมันเคยกินบ่แม่
ใครยืนว่าป่นแมงกินูน
อืม
ป่นกุจีกับแมงกินูน
โอ้บ่เคยกินนะครับแมงกินนุ่นอันป่นแหมแต่ว่าเคยกินอยู่แมงกินนุ่น
เออต้องกินแบบเป็นตาแซ่บ เฮ็ดนี่
เราต้องกินเป็นตาแซ่บ
แม่น
ยัดเขาคำ
จิบข้าวมาทางพี่ก็ได้
อ่าต้องกินคำ
ใหญ่ๆ
มันบาด
ใหญ่ๆบุย
บ้วนผัก ผักแค่โรงเรียนเฮาได้นั่น ไปเก็บบ่ทันเพิ่นเพิ่นเก็บเอาว่าซั่น
อ๋อโรงเรียนบ่ครับบ่ได้ซื้อครับ
บ่ บ่ต้องกินแบบเป็นตาแซ่บมันจะเลิกให้
เอาอย่าหลบมาโลดมานั่งโลด เอาธรรมศาสตร์
เอาธรรมชาติ
มานั่งโลด นั่งกินโลด ลบเนี่ยเนาะ เขาเฮ็ดกล้องในพวกเขาถ่ายเวลาเขาถ่ายเขาเฮ็ดใกล้ๆแต่ว่าอันนี้มันซูมบ่ได้
อ๋อ
แซ่บอยู่เด้อนี่
ปวดหัวว่าสิชวนไอ้แต้มไปตัดผมบันหมออยู่ผมยาวยังได้ปวดหัวยังนั่น โกนหัวโลนซะบ่
กวนคือบวชชีไปเลย
โอ้
อืม
ยยันคนไห้นำบ่เลยไปท่านน่ะอยากบวช ก่อนอื่นสิขออล่ะสิไห้ก่อนหมู่คันแม่พุ่งไปบวชชีนี่
อืม บ่มีคนเพิ่งพาอาศัยแล้วเนาะ
ยันคนไห้นำคันไปบวชชีว่ายัน
ฟ้าบวชจ้ะ
มก มกน้ำใหม่แซ่บแซ่บ
ญาติเนาะ
ค่ะ
ตอนเฮ็ดขึ้นในเมืองแล้วแม่นได้น้อยหน่อย
กินข้าวเว่าพื้นเด้อค่ะกิน
เดี๋ยว
หมก
ข้าวเว้า
จะบอกแซ่บอ
หา
กินข้าว
ยู่
เว้าพื้นคนว่าแต่
เว้าเพิ่น
แซ่บ
จับหยังเขาเว้าโลด
หมกหน่อไม้
แซ่บอยู่ค่ะมกน้ำใหม่แต่ได้หน่อยโพดบ่อิ่ม
อืม เพราะว่ามื้อวานนี่กินสองหมดพุ่นน่ะผู้เดียว
แม่น ต้องเพิ่มปริมาณแหน่หน่อใหม่ก็บ่ได้
หมู่เจ้าก็รู้ บ่แม่นหมู่เจ้าก็รู้อยู่ว่าเพิ่นเป็นคนจังใด
ซื้อ
หน่อไม้นี่อั่นของครูบวรเนาะ
ค่ะ
แซ่บๆเออเพิ่นว่าเพิ่นซื้อนั่นล่ะ
โอ้ยเพิ่นก็สิซื้อมาล่ะบ่มีผู้ใดสิให้ฟรีดอก จังใดสิให้ฟรีเด้นี่
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บไงเพิ่นเฮ็ดคือในเมืองน่ะครับ
แซ่บ
มันหาเอาบ่ได้เด้ทุกวันนี้ต้องซื้อทุกอย่าง
บ้านเบิ่งตอนปลาแดก
มันได้หน่อยมันกินบ่อิ่ม
บ่อิ่มก็ซื้อหลายๆติล่ะ ซื้อจักห้าหก
เพิ่มปริมาณนึง อย่างแซ่บ
ซื้อสามหมก
ของอร่อยน่ะมันต้องได้น้อย
ผักอีหยังก็ครับนี่ ผักโฮมบ่
ผักโหม
ค่ะผักหอมโอ้บ่ได้กินเด้อค่ะบ่ได้กินง่ายๆเด้อผักหอม
หากินยากนะครับบ่ลีก็บ่กิน
แม่นค่ะต้องมีเฉพาะหน้าฝน มีเฉพาะหน้าฝนนะคะมันยาก มันขึ้นธรรมชาติ หน้าอื่นมันก็บ่ขึ้นเด้ บ่แม่นสิอยากกินยามใดได้กินยามนั้นเด้ดอกแคหั่น
อืม
ไปพอน้ำฝน
แจ่ว เผ็ดได้ใจสุดยอดแซ่บคัก
อืม อืม เป็นตอนเป็นตอนอยู่
บ่ไปซื้อคือเพิ่นดอก เฮ็ดอย่างเดียวแต่ตำบักหุ่งก็ยังเฮ็ดเนาะ
อืม
เฮ็ดกินแซ่บบ่แซ่บก็อย่าว่าแต่ได้เฮ็ด
แซ่บอยู่ครับแซ่บเบิด ส่วน
อ้อปวดหัว
แค่โรงเรียนบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ ดอกแคนั่นดี ขอบคุณผู้ปลูกและขอบคุณผู้เอามาให้ปลูกพร้อม
ผู้ใดผู้ใดผู้
แม่แหลมเป็นผู้เอามาให้ครูชยาเป็นผู้ปลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นผู้หดฉันเป็นผู้กิน
พอได้กินแซ่บจน
อันนี้นี่ล่ะเพิ่นปลูกหลายต้นอยู่เรียงกันไปนี่มันเหลือสองต้นนี่ปลูกว่ากี่ปีเองเด้นี่
บุญหลายแล้ว
ไทบ้านได้กินมันนะ
4-5 ปีโอ้ยจังไดมันใหญ่มานี่ล้นกินบ่ไหว
ปลูกแล้วไทบ้านได้กิน
อ๋อเห็นไทบ้านได้กินหลายเลยเขาจะมาเก็บดอกแค่ดอกนี้เนาะ
หลายเพิ่นได้กินหลาย
ผักอันนี้แล้วก็ผักอีหยังก่อนผักออม แล้วก็ผัก ได้กินอยู่ได้กินย้อนอยู่
ผัก มะรุมก็ได้กิน
มีแต่อันช่วงหลังมันอันปลูกเพิ่นปลูกทั้งหลังมันยังบ่ได้กิน <laughs> โอ้เบิดปลาแดกหลายตอนแล้วบัดนี้ หน้าตาสิกินปลาแดกเป็นเด้อ
ปลาแดกกับปลาแดกผู้ลางคนก็บ่แซ่บเด้อค่ะเอามาบองก็บ่แซ่บ
มันจะเป็นข้าวๆไหมแม่
แม่นค่ะอันมีปลาแดกเจ้าหนึ่งเพิ่นเอามาให้นี่บองแล้วบ่แซ่บน้องวิมบ่กินเลย
นี่ซื้อใส่ครับ
อันนี้ซื้ออันพุ่นบ้านอัน ตะลิ่งสั้นพุ่นสิไปอันนั่นเพิ่นอีกอยู่ อันน้าไปเอาน้ำมันเป็นหมู่เพิ่นเพิ่นให้มาปิดหนึ่งเลยแบ่งขอน้ำน้าเออ
หมู่พญาไส้เห็นบ่ พญานั่นเฮ็ดไอ้
หมู่พ่อใหญ่ชายพ่อใหญ่เลียน
แล้วหาปลาเก่ง
แล้วมีแพ
อืม
แล้วมีสะดุ้ง
อืม
บัดนี้ผู้ใดเอาเขียดอีโมมาให้บัดนี้
น้องวิมไปไต่
โอ้คือได้ย้อนเนาะ
<laughs> หากินเก่งเลย
หากินดีอยู่คันหากินนะเรื่องหากิน
เขาจะได้แนวพอเขาอยู่แล้วเนาะ
อืม ได้หมดซุแนวแนวพอน่ะ
อืมหาอยู่หากิน
บ่ได้อย่างหนึ่งคือบ่กินเหล้าพอกินเหล้า
เฮ็ดกับข้าว บ่
อืม แต่ว่าแนวอื่นได้หมดเปี้ย
บ่ ผักชะอมก็มี มีกินแต่ผักดอกเดือนหน้า ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เอาไอ้แตนว่า อยู่บ้านได้มื้อหนึ่งก็สิเอาแตนมาอยู่นี่ตั้งสิเป็นเดือนแล้วแตนบ่ทันได้โอนเงินพอ2,000
อืม เพราะว่าเขามีอะไรอยู่ที่บ้านในสวนหมดเนาะ
อืม
มันจะไปซื้อกิน
ซื้อก็เป็นบางอย่าง อันหนึ่งกับแม่ซื้อนั่นหนึ่งกับพ่ออันหนึ่งกับอ้ายซื้อ
อ๋อเมื่อวานเมื่อบ้านก็บ่ได้ซื้อกินเลยครับ เพิ่นออกมาจากไร่จากนาเบิด
มาอยู่บ้านเราบ่ค่อยได้ซื้อหยังหลายบ่คืออยู่กรุงเทพ
มันบ่กดดัน
มันก็ซื้ออยู่แต่ว่า
ค่ะ ซื้อเป็นบางอย่างไง
นั่นคือจั่งมื้อนี้แหละโอ้บ่มีแนวกินกูเฮ็ดจั่งใดน้อ อันนี้เห็นดอกแคมันผู้ว่านะดอกแคดอกแคก็เลยไป
ไม่รู้แม่บ่มีเงินกินอันนี้บ่มีเงินซื้อกินอีกแล้วกินจังได๋เนาะ
เก็บดอกแคเก็บไปเก็บมาไปพ้อ ผักหมก็ไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บมาได้เอ้าเฮ็ดหยังกินน้อวะ เปิดตู้เย็นไปเห็นเขียด ป่นเขียดเหลือก็มาอุ่น เอาเลยตำปลาแดกแจ่วลวกผักเอ้อล่ะ
บางทีได้ให้กินแบบ
นี่มันอาหารแบบนี้มันก็แล้วไปมื้อหนึ่งเด้
มีแต่ออร์แกนิกตัวนี้ครับ
ค่ะ
อ
ผักออร์แกนิกครับผักขม
ไข่
ผักชะอม
ไข่ไข่ก็เลี้ยงเอง
บ่ใครมาจะใส่
<laughs> ฟาร์มเราเอง
แค่กับแค่โรงเรียนครับเก็บโรงเรียนมากิน อยู่ในอุดรก็ยังสิ้นเปลืองอยู่เด้ครับแต่ละมื้อ แล้วมันก็บ่มีหมู่เว้า มั่งหรืออยู่ในห้องเบิดมื้อซั่วสิค่ำ วันนี้สน.สิมาวันจันทร์นะแม่ครับ
ผู้ใหม่บ่
เพิ่นมาแวะนี่ล่ะเพิ่นมาแต่เช้า
ผู้ใหม่บ่คะผู้เก่า
สน.ผู้ใหม่
ผู้เก่าเพิ่นนั่นล่ะบ่
ผู้ใหม่เพิ่นไปสังคม
ย้ายบ่ เพิ่นย้ายบ่คะ
เปลี่ยนกันดูแลนะครับ
สลับกันบ่เป็นหยังคือบ่ให้แต่ผู้เก่าดูแล
สลับกันมา ฮะ ผู้เก่าผู้แลมันก็ได้แนวคิดเก่าๆแล้วก็ต้องผู้ใหม่นำตัวเนาะ
มันสิคุ้นเคย มันคุ้นเคยกับซุมอันนั้นมันบ่อันนั้นต้องเปลี่ยนสลับ
พัฒนายากมันต้องเปลี่ยนใหม่
คือผู้ว่าคือหยัง
ต้อง เปลี่ยนจริงๆมันต้องเปลี่ยน3 ปี4ปีมันเปลี่ยนเลย
สลับสับเปลี่ยน
ในแนวพัฒนาใหม่ๆ4ปีมันพอดีแล้วจุดอิ่ม
เข้าไปสังคมติสน สนผู้ใหม่มาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
มาโดนแล้วบ่
เพิ่งได้เป็นสน.รอบบางอย่างนะครับ 2-3 เดือนนี้ล่ะ ไม่ซิ่งๆอยู่
ผู้เฒ่ารึเด็กน้อย
32 ปี
บ่ทันเฒ่าพอดี
โอ้ประมาณ32 32เดือน37ป่ะ
พอดีส่ำนี่บ่ทันได้ฮอดหลัก40ฮอด
ไว้ไกลๆผมนี่ล่ะ
40 เอา40ก็พอดีอยู่อันบัดนี้คันผู้ไป
สน.ภาษาอังกฤษนำตัวแม่พอดีมันบ้านเฮาเน้นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เฒ่าๆ ผ
สน.ผู้นี้ก็สิมาซอย
ู้เฒ่าๆจักหน่อยนี่หัวสมองอยากบ่นั่น ต้องมีแต่หนุ่มๆใส่กันจั่งเว้ากันง่าย
สน.ภาษาอังกฤษถ้าเขามีไอเดียเขาสิมาต่อยอดโรงเรียนเขาได้สบาย ไอเดียภาษาอังกฤษเขาก็ต้องเอางานเขาไปต่อยอดนะครับ ลองเบิ่งปีนี้อ่ะ ผมก็เลยให้มาโรงเรียนผมก่อนมึงเลย13โรงเรียนให้มาโรงเรียนผมก่อนมึงเหมือนกันขี้ข้านผ่านนะ มากับมาโหลดพร้อม ให้เบิ่งสภาพจริงนะ
อือฮึ
มาเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่ก็มาเบิ่งโหลดบ่มีมาโหลดง่าย
บอกอันถามคุณนนท์อยู่ว่าคุณนนท์ซุ่มสร้างนอนสายยายเพิ่นเข้าไปนอนในครัวเด้อเดี๋ยวสิไปใส่ห้องน้ำในครัวบ่ให้ใส่ในห้องน้ำในครัวเพิ่นว่า อันเพราะว่าเดี๋ยวนั่นก็สิ พาเด็กน้อยทำความสะอาดแล้ว บ่ซุ่มซี่ให้เขาเด้อสิคร้านห้องน้ำบ่แม่นของธรรมดาเด้
โอ้ห้องน้ำภายในต้องนั่น
เข้าแล้วบ่รักษายากเด้
ข้างนอกกับมันสิเป็นของทีมแล้ว ต้องดูแล เวลามีแขกมีอะไรที่ไม่ผ่านทาง นั่นมามันก็จะนั่น ว่าต่อไปเฮ็ดอาหารผมจะไปอัดคลิปเฮ็ดอาหารแม่โรงเรียนผมสิมาหัดเฮ็ดนะแม่ทุกอันเลย ครับผมถูกไล่ออกผมสิได้ไปเฮ็ดอาหารขาย
เปิดร้านอาหารเลยลองเองขายเอง
พอเฮ็ดเก่งบ่
ผมแม่เราผมก็จะลง YouTube ทุกมื้อทุกมื้อว่าเมนูนี้สอนโดยแม่ครัวโรงเรียน ฝึกทักษะอาชีพยังผมเฮ็ดไปต่อ
แม่ก็ต้องแต่งตัวงามซุมื้อตัวซั่น
ใช่ น้องกุ้ง
บ่งามสิไปลง YouTube โอ้ยอายตาย
อืม
โอ้ยต่อไปเฮ็ดอาหารกลางวันโรงเรียนผอ.เอาเวลามาดูแลเรื่องอาหารกลางวันช่วยแม่ครัวกำกับอย่างใกล้ชิดรายงานเขตไปเลยบัดนี้
ต้องแต่งตัวงามซุมื้อ มีเวลาบ่คะผอ.มีเวลาบ่คะ
โอ้ยต่อไปผมสิมีเวลา
8มื้อเห็นหน้าเทื่อนึง
นี่ต่อไปเขาจะเฮ็ดตั้งใจเฮ็ด
ช่วงนี้แตนไปตัดผมวันหมอโอ้ปวดหัว มันสิไปตัดกรุงเทพฯเนาะ มันหันไปมันบ่ได้ตัด
อ๋อช่างนี้กลับแล้วบ่ช่าง
ร้านเปิดบ่ได้ร้านเปิด
พี่ชายไอ้กวางเนี่ย
ตัดไม่ดี
เนาะ ออก YouTube
ก็ช่าง
ตัดงามนี่แหละแม่ของผมเนี่ย50 บาทนึง
อ้าวของผอ.เนาะของตัดผมผู้ชายอันนี้ตัดผมผู้หญิง
อ๋อ เขาเก่งผมผู้หญิงก็ถ้าเป็น
รู้ว่าผมผู้หญิงเห็นแล้วเพิ่นตัดไม่นั่น เห็นเพิ่นตัดให้น้องกวางแล้วไง เราไม่ชอบไง
อ๋อ
เราไม่ชอบสไตล์ที่แบบ สร้างน่ะเพิ่นตัดงามคือกันหมดแต่ว่าสไตล์ที่เฮามักน่ะเพิ่นตัดบ่งามเพิ่นตัดได้บ่จั่งซี้นะ
อืม
มันอยู่กับไผกับมัน
ของเรา
ช่างใครช่างมันนะ
หัวหน้าสร้างคนเด้
เราเฮาบ่เคยไปตัดนำเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ก็เลยว่ามั่นใจติ
แม่น ผมมันบ่คือแนวอื่นเด้ผอ.
โอ้ผมจากตัดน้ำเหล้าดูอยู่เพราะว่าเราเอาถือ โอ้คือตอนใหญ่แต่ตอนนี้พุ่นน่ะ
มันปากบ่แหลก
ตอนปลาแดก
จีกตัวจีกจีก
ก็เพิ่นตัดสไตล์ใน
เอามือจีก
บ่สีครับเอาคำเดียวเลยครับ
เมือง
เนี่ย
เน้น
คุยบ่ได้ อัน เฮาบ่สร้างเฮาบ่เคยนั่นเฮาคุยกันบ่รู้เรื่องแต่ผอ.มันต้องสร้างอย่างนั้นเขาสิไปสร้างประจำบ่
ผมตัดอุดรก็ตัดกับช่างเปียก
ก็ช่างประจำผอ.เด้อ
ช่างประจำแต่มัน 300 อ่ะ
อันนั้นแหละถ้าไม่ใช่ช่างประจำน่ะผอ.ก็อยากไปตัดไหมล่ะผอ.ก็ไม่อยากไปตัดเพราะผมเราน่ะ
ถ้าไม่ช่างประจำมันตัดแล้วมัน
ไม่ถูกใจแล้วเราจะพูดยังไงกับเขาล่ะมันก็พูดไม่ได้
ไม่ได้ทรงนะครับ เขาบอกว่าราคากรรไกรมันก็ต่างกัน ราคาตัดผมมันต่างกรรไกรอะไรนะกรรไกรก็ต่าง
ไม่ตัดแพงก็ไม่ว่าหรอกถ้ามันถูกใจถ้าเราบอกทรงนี้ได้ทรงนี้เป๊ะไม่ต้องตินะเท่าไหร่ก็ตัด800
ถูกใจ
1,000ก็เคยตัดมาแล้ว
อืม
แต่ว่า ตัดแล้วต้องเป๊ะไง คือเราเอาทรงให้ดูว่าทรงนี้ ถ้าเขาโอเคเขาเป๊ะเราก็ยอมจ่ายถ้าเขาไม่เป๊ะเราก็นั่นได้
อืม
รับประกันเขารับประกันพวกนี้เสียแพงแต่เขารับประกัน
แพงก็ต้องยอมจ่ายเพราะว่า ไปตัดถือลางเทื่อเขาเจ้าตัดบ่เป็นเนาะหัวล้านจั่งซี้
ผมเนาะ อืม